สวัสดีค่ะเพื่อนๆเยอรมนี Variety มาอีกแล้วนะคะ นานๆหน่อยจะได้มานั่งอัดคลิปนะคะ ก็ห่างหายไปนานแล้วก็ไม่ค่อยได้ปล่อยคลิปเหมือนคนอื่นนะคะ อย่างที่บอกก็คือไม่ค่อยมีเวลาด้วยก็ไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะมาอัดคลิปคุยด้วยนะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเล่นสื่อโซเชียลนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็เล่นอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะใน TikTok หรือ แฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ใน YouTube เองตอนนี้ดราม่าเมียฝรั่งนี้แบบว่าตอบกันไปตอบกันมานะคะ คุยว่ากันไปคุยว่ากันมาตอบโต้กันไปนะคะ ไม่จบสักทีในสื่อโซเชียลนะคะ ก็คือเรื่องในหัวข้อนะคะที่ว่า มาอยู่เมืองนอกแล้วลำบากนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วบางคนก็มาตอบกลับว่า ถ้ามาอยู่เมืองนอกแล้วลำบากแล้วเธอจะมาอยู่เมืองนอกทำไมทำไมเธอไม่กลับเมืองไทยไปทำงาน รับจ้างรายวันอย่างที่เธอเคยทำอะไรประมาณนี้นะคะ อันนั้นนะคะเพื่อนๆหน่อยก็จะบอกเลยว่าการแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะ การทำคอนเทนต์ของยูทูบเบอร์หรือว่าทำลงใน TikTok หรือทำในลงในเพจ Facebook ก็ตามนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็มีคอนเทนต์เป็นของตัวเองมีหัวข้อเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็เขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตในต่างแดนของเขานะคะ ชีวิตในต่างประเทศของเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นบางคนเขามาอยู่ในต่างประเทศเขาก็จะได้ทำงานที่ลำบากนะคะ บางคนก็ได้สบายเป็นแม่บ้านนะคะอย่างเดียวหรือไม่ก็เป็นมาดามอย่างเดียว แต่ในกรณีคนที่เขามาพูดว่าเขาอยู่เมืองนอกลำบาก เพราะว่า มันทำงานลำบากจริงๆนะคะ ยกตัวอย่างหน่อยนิดหน่อยก็ทำงานนะคะ หน่อยดูแลคนป่วยด้วยนะคะ ช่วงสั้นๆ แล้วก็ทำงานบ้านตามบ้านด้วย แล้วทำไมหน่อยถึงว่าลำบาก ถ้าเราเปรียบเทียบงานในเมืองนอกกับงานในประเทศไทยที่เราทำมานะคะ งานในประเทศไทยเราทำเป็นพนักงานขายในห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็เป็น reception แล้วก็ทำงานในออฟฟิศนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นงานที่ทำในเมืองไทยสำหรับเราก็คือมันไม่ได้ใช้แรงงานอะไรมากมายนะคะ เป็นงานที่ค่อนข้างสบาย การทำงานในออฟฟิศก็ทำกับเอกสารนะคะ การเป็น reception ก็ยืนรับแขกนะคะ เช็คอินเช็คเอาท์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็งานเป็นพนักงานขายเราก็ยืนขายของอย่างเดียวคือเราแทบจะไม่ได้ใช้แรงงาน แต่เมื่อเรามาอยู่ในต่างประเทศนะคะ เมื่อมาอยู่ในต่างประเทศแล้วงานของเราก็คือเป็นงานเป็นแม่บ้านตามบ้านนะคะ ตามบ้านตาม private house นั่นเองนะคะ แล้วก็งานดูแลคนชรา ถ้าเราเปรียบเทียบงานในต่างประเทศกับงานในเมืองไทยแล้วงานในต่างประเทศจะลำบากกว่านั่นเองค่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องไปไล่คนอื่นว่าถ้าเธอคิดว่ามันลำบากแล้วก็เธอก็กลับไปอยู่เมืองไทยไปอะไรประมาณนี้ เพียงแต่ว่าบุคคลคนนั้นเขามาพูดเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆว่าอยู่เมืองนอกไม่ได้สบายอย่างที่คิดเขาเปรียบเทียบตัวเขาเองนะคะ หมายถึงว่า เขาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของเขาคนนั้นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าประสบการณ์ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเหมือนกันนะคะ คนเราไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์อะไรที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วบางคนอาจจะเจอประสบการณ์ที่แย่ บางคนอาจจะเจอประสบการณ์ที่ดี มีประสบการณ์ที่ดี บางคนอาจจะเจองานที่ง่าย งานสบาย บางคนอาจจะเจองานที่ลำบากนะคะสำหรับหน่อยแล้ว ขอโทษนะคะ งานในเมืองนอกมันก็ลำบากจริงๆนะคะ ก็คือเราเป็นงานที่เราต้องใช้แรงกายนั่นเองนะคะ ก็คือใช้พลังงานเยอะกว่างานที่เราทำในเมืองไทยนั่นเอง เราจะทำงานในออฟฟิศแบบเมืองไทยก็ไม่ได้นะคะ ภาษาเราไม่เป๊ะแบบเจ้าของภาษาทั้งพูดอ่านเขียนนะคะ แล้วระบบคอมพิวเตอร์นะคะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์เราก็ต้องเก่งเหมือนคนเยอรมันนะคะ เราพำนักอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมันเราก็ต้องเก่งหมด การที่เราจะไปเรียนเป็นครูอนุบาลเราก็ต้องเรียน 3 ปีนะคะ หลักสูตรเต็ม การที่เราจะไปดูแลคนชรานะคะ การเป็น ดูแลคนชรา หลักสูตรเขาก็มี 3 ปีนะคะ 1 ปีครึ่ง หรือไม่ก็ 6 เดือนอะไรประมาณนี้ แต่ก็เป็นงานที่เหนื่อยและลำบากเหมือนกันนะคะ เราต้องสู้กับอากาศที่หนาวเหน็บนะคะ หนาวขนาดไหนเราก็ต้องไป ติดลบขนาดไหนเราก็ต้องไปนั่นแหละคนคนนั้นนะคะ ที่เขาเอามาพูดก็คือมันลำบากจริงๆ ก็คือทำงานลำบาก แต่ถ้าเราไปเที่ยวเราก็ไม่ลำบากนะคะ เมื่อเราทำงานแล้วเรามีเงินเราไปเที่ยวเราก็ไม่ลำบากนั่นเอง เพราะฉะนั้นประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ อย่างที่หน่อยเล่าให้ฟังนะคะ ประสบการณ์พูดแล้วก็พูดอีกนะคะ ประสบการณ์แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน นานๆได้อัดคลิปทีนะคะ บางทีก็พูดกลับไปกลับมาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆ หน่อยเพียงแต่มาบอกในคลิปนี้ว่านะคะ การทำงานในเมืองนอกสำหรับหน่อยหน่อยก็ว่าเหนื่อยลำบากจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ใช้แรงงานจริงๆเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ไปนั่งทำงานในออฟฟิศทำงานที่หรูที่ดีเหมือนในเมืองไทยที่เราเคยทำมานั้นเราต้องไปเรียนนะคะ เพื่อนๆภาษานั้นสำคัญมากเลย เพราะฉะนั้นนะคะเขาถึงให้ ผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับชายชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศอะไรก็ตาม คุณจะต้องเรียนภาษาในประเทศที่คุณพำนักอาศัย เพราะอะไร 1 คุณจะได้พึ่งพาตัวเองได้ 2 คุณจะได้หางานทำได้นั่นเองนะคะ และทุกวันนี้ค่าครองชีพสูงมากเลย ค่าพลังงานนั้นแพง ค่าสินค้าและบริการนั้นแพงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราให้สามีของเรานะคะทำงานคนเดียวแล้วจ่ายคนเดียวนั้นก็เป็นอะไรที่หนักไปสำหรับแฟน เงินที่เหลือต่อละเดือนนั้นมันอาจจะไม่เยอะนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราได้ช่วยแฟนเราทำงานด้วยอีกแรงหนึ่งนะคะ เราก็ยังมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้น หรือไม่ก็มีเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นนั่นเอง อย่างหน่อยกับแฟนนี่รถ2คันนะคะ แล้วก็จ่ายกัน2ที่ แฟนอยู่อีกอพาร์ตเมนต์หนึ่งหน่อยอยู่อีกอพาร์ตเมนต์หนึ่งนะคะ หน่อยอยู่อพาร์ตเมนต์ของพ่อปู่ ถึงแม้ว่า จะไม่ต้องจ่าย ในธนาคารแล้วเป็นอพาร์ตเมนต์ที่พ่อปู่ซื้อแล้ว แต่เราก็มีค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ แล้วรถส่วนตัวของเราก็มีค่าตรวจ inspection ค่าน้ำมันนะคะ น้ำมันนี่เติมเต็มถังนี่ก็ 80 กว่ายูโรนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วยังมีค่าน้ำมันค่าซ่อมบำรุงค่าสึกหรอค่าอะไรอีกแล้วก็ค่าเสื้อผ้าลูก เพราะฉะนั้นรายจ่ายนั้นจิปาถะถ้าเราเกิดว่าจะปล่อยให้แฟนเราทำงานคนเดียว เราก็อยากจะช่วยตัวเราเองเราอยากออกไปทำงานเพื่อที่จะช่วยแฟนแล้วก็เป็นการหาเงินมาเก็บมาออมนั่นเองนะคะเพื่อนๆยังไงก็แล้วแต่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าหน่อยจะมาเล่าใหม่นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จบคลิปแล้วเราก็มาดื่มฉลองกันนะคะ เนื่องในเทศกาลอีสเทิร์นที่ผ่านมาค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ สวัสดีและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ